ถ่ายรูปนกครับถ่ายรูปนก เห็นนกเยอะครับ นกอย่างเยอะครับผม มาดูนกครับมาดูนก โอ้นกเยอะมากเลยครับ อยู่ไรนาครับอยู่ไรนา เป็นนกสีขาวนะผม ดูนกอะไรครับ น่าจะ เป็นร้อยตัวนะครับ นกเยอะมากเลยครับใส่มารอกินอะไรหรือเปล่าไม่รู้ เต็มท้องทุ่งเลยครับนกครับ แต่นกอย่างเดียวครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับเก็บภาพนกมาฝากกันแล้วกันไม่ได้ปลาครับ